สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมกอล์ฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามากับเจ้า Toyota C-HR นะครับผมเป็นรถ SUV แบบ crossover หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เป็น SUV ที่คนไทยนิยมมากๆ เพราะว่าดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใครนะครับผมดูทันสมัยดูแบบล้ำอนาคตมากๆนะแล้วก็เทคโนโลยีระบบรักษาความปลอดภัยที่มีมาให้ในรุ่นไฮบริดนะครับผมคือแบบเยอะมากล้นคันเลยนะครับแต่กับเจ้าเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยมันจะมีความแตกต่างอะไรกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจให้ชมกันครับ ก่อนที่เราไปชมตัวรถนะฮะเรามาฟังข้อมูลของเจ้า 2 คันนี้กันก่อนนะครับเริ่มจากคันทางซ้ายของผมหรือว่าคันทางขวาของคุณผู้ชมนะฮะสีดำคันนี้เป็น Toyota C-HR 1.8 MID นะครับผมเป็นรุ่นท็อปของเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมคันนี้ปีโมเดล 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กิโลนะฮะราคาจำหน่ายของเจ้าคันนี้อยู่ที่ 740,000 บาทนะครับผมตอนออกห้างป้ายแดงอยู่ที่1ล้าน1ล้านหลักหมื่นอะนะ1ล้านหลักหมื่นไม่ถึง1ล้าน1แสนนะครับผมคันนี้เนี่ยสำหรับเจ้าสีดำนะเป็นเครื่องยนต์สันดาปไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องนะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน Super CVTi 7 Speed นะครับผมแรงม้าของเครื่องยนต์อยู่ที่ 140 แรงม้านะครับผมอันนี้เป็นเครื่องยนต์เพียวๆนะมาดูคันทางขวากันบ้างนะฮะคันทางขวาเป็นรุ่นท็อปของ C-HR นะฮะผมนั่นก็คือเป็นรุ่น 1.8 HV High นะฮะเป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะระบบรักษาความปลอดภัยระบบช่วยอำนวยความสะดวกในการขับขี่เนี่ยมีมาให้แบบล้นคันเลยนะผมคันนี้ปีโมเดล 2018 เช่นเดียวกันนะฮะแต่จดทะเบียน 2019 นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 53,000 กิโลนะฮะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 840,000 บาท ตอนออกห้างป้ายแดงต่างจากเจ้ารุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ 120,000นะฮะพอมาเป็นมือ 2 ก็ต่างกันอยู่หลักแสนนะฮะผม2คันนี้ราคาต่างกันประมาณ 90,000 ถึง 100,000นะครับผมก็ลองตัดสินใจกันดูนะชอบแบบไหนชอบแบบเครื่องยนต์เพียวๆแต่เทคโนโลยีอันล้ำสมัยเนี่ยจะด้อยๆหน่อยนะครับหรือว่าชอบอะไรที่มันทันสมัยเทคโนโลยีหน่อย Toyota C-HR Hybrid คันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูความแตกต่างของ 2 คันนี้กันว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากที่ภายนอกนะฮะในส่วนของภายนอกเนี่ย2คันนี้ดูรูปทรงนะมันก็จะไม่เหมือนมันก็จะเหมือนกันแหละนะรูปทรงของภายนอก C-HR เนี่ยก็จะเหมือนกันต่างกันที่ระบบไฟหน้านะฮะระบบไฟหน้าของเจ้าเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะฮะเป็น Full LED เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้าไฟ Daytime Running Light นะฮะที่มีเป็นแบบ Light Guiding นะครับผมก็จะมีในเฉพาะรุ่น ไฮบริดเท่านั้นนะครับเป็นไฟโคมสีดำนะฮะกระจังหน้าสีดำพร้อมโลโก้ที่มีเรดาร์นะครับเพราะว่าเจ้า C-HR Hybrid รุ่น High เนี่ยจะมีเรดาร์ Cruise Control หรือว่า Adaptive Cruise Control นะฮะคันนี้ก็มีมาให้นะเป็นโลโก้สีฟ้าๆนะครับผมเป็นแบบกระจกเนาะด้านล่างก็จะมี Parking Sensor มาให้ด้านหน้า 4 ตำแหน่งนะครับผมพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะฮะ ระบบอันทันสมัยของ C-HR Hybrid เนี่ยเริ่มจากที่ไฟหน้านะไฟหน้าจะมีการปรับระดับสูงต่ำให้อัตโนมัติ เปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินนะฮะรุ่น MID เนี่ยจะไม่มีนะครับผมจะมีแค่ไฟหน้าอัตโนมัติให้แต่ปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับปรับสูงต่ำจะเป็นแบบปรับเองนะฮะไม่มีอัตโนมัติมาให้นะครับแล้วก็ไอตัวไฟ light guiding หรือว่าไฟ daytime running light เนี่ยก็จะไม่มีนะครับผมเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนเป็นหลอดเป็นโคมโปรเจคเตอร์แต่ไฟเป็นฮาโลเจนนะฮะก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของโลโก้ก็จะไม่มีเรดาร์ cruise control นะฮะตรงนี้ก็จะโดนถอดออกไปนะสำหรับรุ่น 1.8 MID นะครับผมโลโก้ก็จะเป็นโครเมียมนะฮะเป็น 3 มิตินะครับผมมีร่องมีอะไรเนาะไม่ใช่กระจกเคลือบเอาไว้นะในส่วนของโลโก้ตรงนี้นะครับแต่ว่า Parking Sensor ด้านล่างก็มีมาให้เหมือนกันนะฮะเป็น 4 ตำแหน่งพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะฮะแล้วแต่ชอบเลยถ้าชอบทันสมัยก็ต้องไปเล่นไฮบริดนะฮะถ้าชอบแบบดูแลรักษาง่ายๆนะครับผมไม่ยุ่งยากไม่จุกจิกมากเบนซินก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะในส่วนของด้านข้างนะครับผมล้อแม็กให้มาแบบลายเดียวกันเลยนะฮะเป็นล้อแม็กลายเดียวกันนะครับผมขนาดของล้อเนี่ยก็ขนาด 17 นิ้วนะครับผมยางที่สวมใส่ก็ยางปี 2018 นะครับผมยี่ห้อดันลอปก็คือเป็นยาง OEM นะติดมาจากโรงงานเลยนะครับผมถ้าซีเรียสก็เปลี่ยนนะครับผมแต่ว่าที่ติดรถมาเนี่ยสภาพยังดีอยู่ใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งนะฮะก็ขอบ 17 ทั้งคู่ลายเดียวกันทั้งคู่นะครับผมไฮบริดก็จะมีโลโก้ไฮบริดติดอยู่ที่แก้มด้านข้างตรงนี้ด้วยนะฮะก็จะบ่งบอกว่าคันนี้คือเครื่องยนต์ไฮบริดเนาะถัดมาที่ด้านบนนะครับกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเช่นเดียวกันทั้ง2คันนะครับผมไม่ได้แตกต่างกันเนาะถัดมาที่มือจับประตูนะฮะมือจับประตูเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวตัวรถมีระบบ keyless ให้ทั้งคู่นะครับก็จะมีระบบแตะสัมผัสเพื่อล็อกรถและปลดล็อกรถนะฮะของ Toyota เนี่ยคือคุณไม่ต้องมาแตะเฉพาะล็อกรถเวลาเปิดก็แค่เอามือสวมเข้าไปนะครับผมก็ตรงนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานนะฮะมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะไม่ได้มีแค่ข้างคนขับข้างเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็มีระบบ keyless ให้ทั้งสองฝั่งนะครับที่ประตูก็จะมีกันศาสตร์จากโรงงานติดมาให้เลยนะฮะอันนี้เซลล์แถมมานะครับผมเป็นกันศาสตร์ตรงรุ่นนะอย่างหนาเลยนะครับด้านบนก็จะมีเสาอากาศทรงครีบฉลามทรงเดียวกันทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเบนซินธรรมดาหรือว่าจะเป็นรุ่นไฮบริดก็จะเป็นเสาอากาศทรงเดียวกันนะเป็นครีบฉลามดูทันสมัยดีอ่ะทีนี้ถัดมาดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับในส่วนของด้านท้ายรถเนี่ยความแตกต่างก็อยู่ที่ไฟท้ายนะฮะไฟท้ายของเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาน่ะมันจะเป็นไฟหลอดไส้นะครับผมเป็นหลอดไส้แล้วก็มีไฟ LED บ้างในบางส่วนนะครับอย่างไฟหรี่เงี้ยเป็น LED นะไฟเลี้ยวไฟอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นหลอดไส้ธรรมดาในส่วนของไฮบริดเนี่ยจะเป็น Full LED เลยนะฮะเป็น LED เต็มรูปแบบเป็นโคมสีดำนะครับผมจะไม่มีหลอดไส้ผสมเลยนะก็จะมีไฟที่เป็นไฟหรี่แบบ guide lighting นะฮะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นรูปทรงลูกศรนะสามเหลี่ยมนะฮะแล้วก็ไฟถอยไฟเบรกอะไรเงี้ยก็จะเป็น LED หมดนะครับผมในส่วนของด้านท้ายการตกแต่งก็จะเหมือนกันนะฮะเหมือนกันหมดเลยนะครับมีกล้องมองหลังให้นะมีกล้องมองหลังมี parking sensor ให้ทั้งคู่นะครับในส่วนของ Hybrid เนี่ยจะมีระบบ RCTA หรือว่าระบบแจ้งเตือนขณะถอยจอดด้วยนะในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินจะไม่มีนะครับมีเฉพาะไอ้รุ่นนี้เท่านั้นนะเป็นระบบ RCTA ระบบถอยแจ้งเตือนขณะถอยจอดหากมี วัตถุที่สามารถเคลื่อนไหวได้เนี่ยมันก็จะมีแจ้งเตือนเวลาเราถอยจอดเนาะอันนี้ก็อธิบายให้เข้าใจกันนะในส่วนของการดีไซน์เหมือนกันนะฮะเหมือนกันเลยนะครับมีสปอยเลอร์มีไฟเบรกดวงที่ 3 มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะฮะมีโลโก้ CHR ติดมาให้ทางด้านซ้ายนะฮะในส่วนของไฮบริดก็จะมีคำว่าไฮบริดที่ด้านขวาด้วยนะครับผมปลายท่อทั้ง2คันเนี่ยก็จะเป็นปลายท่อแบบซ่อนๆหน่อยนะฮะอยู่ด้านล่างทางขวามือนะครับก็จะมี parking sensor ด้านล่างด้วยนะการดีไซน์ก็จะดูแบบ crossover หน่อยนะเป็น SUV ขนาดไม่ใหญ่นะครับผมการดีไซน์ก็จะดูแบบ บึกบึนหน่อยนะตามสมัยนิยมนะก็คู่แข่งเขาก็มีอะไรอ่ะ CX-3 มี HRV นะฮะมีอะไรอ่ะณตอนนี้ก็ Nissan Kicks นะครับที่เป็นระบบ EV นะ EV แบบไม่ต้องชาร์จแบตนะครับผมก็เป็นคู่แข่งของเขานะ CHR เนี่ยให้เทคโนโลยีมาค่อนข้างดีนะครับผมในส่วนของภายนอกความแตกต่างก็ประมาณนี้นะประมาณนี้คร่าวๆนะฮะเดี๋ยวส่วนต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์นะครับว่าเครื่องยนต์ของ2คันนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ เราก็มาอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้า 2 คันนี้ฮะ CHR เบนซินและ CHR 1.8 Hybrid นะครับผมเรามาเริ่มกันที่เบนซินกันก่อนนะเบนซินเนี่ยเป็นเครื่องยนต์สันดาปนะ 1.8 ลิตรแรงม้าอยู่ที่ 140 แรงม้ามาพร้อมระบบส่งกำลัง Super CVTi 7 Speed นะครับผมคันนี้เนี่ยให้อัตราการเร่งที่ดีนะครับขับในเมืองขับนอกเมืองเนี่ยตอบโจทย์มากเครื่องยนต์รองรับน้ำมันสูงสุดคือ E20 นะไม่รองรับถึง E85 นะครับผมไม่สามารถเติม E85 ได้นะครับ E20 เท่านั้นนะฮะ ทีนี้ในส่วนของโครงสร้างเจ้าคันนี้โครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะครับผมฝากระโปรงเคยแกะมาแล้วนะฮะเคยแกะทำสีมาแล้วเจ้าของเก่าก็ติดตั้งโช้คผ่อนแรงมาให้นะครับผมเพราะว่าใน CHR เนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะใช้ไม้ค้ำนะฮะฝากระโปรงหน้าเนี่ยเจ้าของเก่าเขาไปติดตั้งโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้ตรงนี้ก็เป็นของแถมให้กับลูกค้าเจ้าใหม่ไปนะคนที่จะมาดูแลต่อเนาะก็จะได้โช้คค้ำฝากระโปรงไปเลยนะครับผมทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์ไฮบริดกันบ้างนะฮะเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยแน่นอนว่ามันมีมอเตอร์ไฟฟ้ามันมีแบตเตอรี่นะฮะมาเกี่ยวข้องนะครับผมแรงม้ากำลังรวมสูงสุดนะฮะทั้งเครื่องยนต์และแบตเตอรี่มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานสูงสุดนะอยู่ที่122แรงม้านะครับผมมาพร้อมเกียร์หรือว่าระบบส่งกำลังเนี่ย eCVT นะครับผมก็คือ Electronic CVT เป็น CVT แบบไฟฟ้านะฮะคันนี้นะครับผมประหยัดน้ำมันรองรับน้ำมันสูงสุดคือ E85 นะคุณสามารถที่จะเลือกเติมได้นะครับผมเบนซิน 95 แก๊สโซฮอล์95 91 นะฮะ E20 E85 คุณสามารถเลือกเติมได้เลยนะครับผมคันเครื่องยนต์รุ่นนี้รองรับเนาะแรงม้าอาจจะดูไม่เท่ากับเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมแต่อัตราการเร่งอะไรเนี่ยดีนะครับดีมากติดเท้ามากๆนะฮะขับในเมืองขับนอกเมืองประหยัดน้ำมันนะรถติดๆเนี่ยไฮบริดจะได้เปรียบนะครับผมจะประหยัดน้ำมันมากนะฮะในส่วนของโครงสร้างคันนี้โครงสร้างเดิมเช่นเดียวกันนะครับผมฝากระโปรงเคยแกะทำสีมาแล้วนะครับผมเคยแกะทำสีมาแล้วเพราะว่ามันจะมีละอองสีติดอยู่ที่ไอตัวพลาสติกที่ฝากระโปรงน่ะเห็นกันชัดๆเลยสีขาวจั๊วเลยนะฮะอันนี้อู่สีเขาไม่ได้เก็บงานให้นะครับผมเดี๋ยวถ้าสิ่งว่าเราจัดการให้นะฮะมันเป็นแค่ละอองสีติดมานะผมเพราะว่าฝากระโปรงด้านในเนี่ยสภาพสวยเดิมนะสติกเกอร์อะไรต่างติดมาครบนะครับไม่มีการลอกออกหรือว่าแปะใหม่อะไรใดนะข้างในเนี่ยฝากระโปรงสภาพเดิมสีเดิมจากโรงงานเป็นสีด้านๆนะครับเก็บสีแค่ภายนอกฝากระโปรงเท่านั้นนะฮะโครงสร้างแก้มข้างคานหน้าสภาพสวย นะครับเครื่องยนต์สภาพดีๆนะฮะเพราะว่ารถมันวิ่งไม่ได้เยอะมากนะฮะวิ่งมา 50,000 กว่ากิโลเองนะทั้ง 2 คันเนาะประมาณนี้นะสำหรับเครื่องยนต์ของ 2 คันนี้ความแตกต่างก็แน่นอนว่าเครื่องยนต์ไฮบริดมันมีพวกมอเตอร์ไฟฟ้ามีแบตเตอรี่มาเกี่ยวข้องนะจะได้เปรียบการขับในเมืองรถติดๆน่ะไฮบริดจะได้เปรียบกว่าเบนซินนะฮะจะประหยัดน้ำมันกว่าแต่ถ้าออกต่างจังหวัดทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้มีรุ่นไหนได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะก็คือจะใช้งานออกต่างจังหวัดได้ทั้งคู่นะครับผมอัตราการกินน้ำมันนะฮะไฮบริดจะได้เปรียบกว่านะครับผมเบนซินก็จะกินน้ำมันนิดนึงนะฮะถ้าเกิดรถชะลอตัวหรือว่ารถติดประมาณนั้นเนาะทีนี้ด้านข้างโครงสร้างด้านข้างของเจ้า2คันนี้โครงสร้างสวยนะครับผมดูมาแล้วโครงสร้างสวยทั้งคู่ฮะกระดูกงู2ข้างไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายข้างขวานะฮะไม่มีร่องรอยของการทำสีนะฮะเม็ดอาร์คเห็นได้ชัดนะครับผมแผ่นเหล็กซ้อนกันเนี่ยก็เห็นได้ชัดไม่มีร่องรอยของสีโป๊หรือว่าดัดตัวถังนะฮะในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายของเจ้า2คันนี้โครงสร้างสวยนะครับผมทั้ง2คันนี้จะไม่ได้ยางอะไหล่มานะจะเป็นชุดเติมลมยางฉุกเฉินนะครับผมก็จะมีปั๊มลมไฟฟ้าให้นะฮะแล้วก็มีน้ำยาเคลือบยางให้นะครับก็จะมีประมาณนั้นนะไม่มียางฉุกเฉินให้นะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะเพราะว่าผมชอบยางอะไหล่มากกว่านะมียางอะไหล่ยังไงก็ปลอดภัยกว่านะครับผมโครงสร้างเนี่ยวิธีการดูนะฮะก็ต้องดึงไอ้โฟมขึ้นรูปเนี่ยนะฮะดึงไอ้โฟมขึ้นมานะครับผมก็จะเห็นตัวถังด้านล่างนะครับในส่วนของตัวถังเนี่ยก็จะเป็นสีพื้นเป็นสีรองพื้นจะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสีจะสวยนะครับมันจะไม่มีละอองสีของตัวรถเข้าไปเกี่ยวข้องกับตัวถังนะสภาพดีมากๆนะสองคันนี้สวยทั้งคู่ซื้อแบบไหนก็ไม่ผิดหวังนะครับนี่นะเนี่ยจะเป็นชุดเติมลมยางนะมีปั๊มลมไฟฟ้าอะไรให้เนาะแล้วก็ตัวถังด้านล่างก็จะประมาณนี้นะฮะก็จะไม่มีสีเงาเงาหรือว่าสีเยิ้มๆเหมือนสีภายนอกเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องนะจะเป็นสีรองพื้นนะครับสวยทั้งคู่นะสวยทั้งคู่ไม่ว่าคุณจะเลือกคันไหนคุณก็ได้รถสภาพดีทั้งคู่นั่นแหละนะครับผมในส่วนของโครงสร้างก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับผมว่าไฮบริดกับเบนซินเนี่ยออปชั่นต่างกันเยอะน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามไปชมด้านในครับ ทีนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของภายในนะครับคันนี้เนี่ยภายในรุ่น Hybrid High นะฮะเป็นรุ่นท็อปสุดก็คือคันสีขาวนั่นแหละราคาอยู่ที่ 830,000 บาทนะครับผมคันนี้นะฮะภายในเนี่ยการตกแต่งเนี่ยมันจะดูหรูหรานะครับวัสดุดูดีนะวัสดุดูดีมากนะแผงคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นหนังหุ้มมานะครับตัดเย็บด้วยด้ายจริงนะตัดเย็บด้วยด้ายจริงเลยเนี่ยเดินตะเข็บสวยมากนะบุนุ่มนะครับก็ดูไฮโซดีนะพวงมาลัย3ก้านหุ้มหนังนะครับผมมีการตกแต่งลวดลายเนี่ยด้วยสีดำ piano black นะครับผมมี multifunction มีระบบรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยมี cruise control ที่เป็น Adaptive Cruise นะฮะก็คือจะชะลอรถตามคันด้านหน้านะเป็นแบบแปรผันนะฮะมีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนมีแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้านะฮะตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับผมมีเฉพาะรุ่น Hybrid High เท่านั้นด้วยนะครับเป็นฟังก์ชันที่มีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น นะฮะในรุ่นเบนซินจะไม่มีนะครับผมตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเนาะแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบออโต้นะฮะเปิดปิดออโต้ปรับสูงต่ำแบบออโต้นะที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะฮะเป็นแบบออโต้นะครับผมคือมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นเหมือนบังคับซื้อรุ่นท็อปสุดอะนะถ้าคุณอยากได้คุณก็ต้องซื้อท็อปสุดเป็นไฮบริดท็อปสุดเท่านั้นนะฮะตรงนี้ถือว่าโตโยต้าค่อนข้างที่จะบังคับซื้อนะอันนี้พูดตรงๆนะครับผมถุงลมนิรภัยนะฮะมีมาให้รอบคันมี 7 ลูกนะครับมีมาให้รอบคันเลยและคันนี้เนี่ยระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยดีเยี่ยมมากๆนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ blind spot แจ้งเตือนมุมอับสายตา ระบบแจ้งเตือนขณะถอยจอดนะฮะมีให้เฉพาะรุ่นไฮบริดเท่านั้นนะครับเรดาร์ cruise ได้แจ้งไปแล้วคือมีเฉพาะไฮบริดนะฮะแจ้งเตือนนอกเลนแจ้งเตือนความเหนื่อยล้าของคนขับก็มีเฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้นด้วยนะครับผมกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติก็มีเฉพาะในรุ่น Hybrid High เท่านั้นนะครับผมราคาต่างกับเบนซินประมาณ100,000คุณได้ฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะนะก็ลองชั่งใจดูนะว่าจะเล่นเบนซินหรือว่าจะเล่นไฮบริดนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆกระจกส่องแต่งหน้าของไฮบริดจะมีไฟส่องสว่างให้นะครับผมเนี่ยก็จะมีไฟส่องสว่างให้ด้านบนนะฮะตรงนี้ถือว่าดีงามมากๆนะครับผมในส่วนของเบาะนะฮะเบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับมือนะฮะไม่ใช่ปรับไฟฟ้าแบบปรับมือนะปรับมือ6ทิศทางพร้อมที่ดันหลังสำหรับคนขับนะฮะมีที่ดันหลังให้นะเป็นแบบปรับมือก็จริงแต่มีที่ดันหลังให้ก็ปรับได้ตามสรีระของแต่ละท่านเลยนะครับผมบางคนหลังโค้งบางคนหลังตรงนะก็ประมาณนั้นนะฮะในส่วนของเครื่องเล่นตรงกลางเนี่ยเป็นเครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสนะเป็นเครื่องเล่น DVD นะมีระบบการเชื่อมต่อผ่าน NFC นะครับผมเวลาจะเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยถ้าโทรศัพท์คุณมีระบบ NFC อยู่เพียงแค่คุณแตะมันก็จะเชื่อมต่อกันเลยนะไม่ต้องมานั่งค้นหารายชื่อเหมือนแต่ก่อนแล้วเอาโทรศัพท์แตะปุ๊บมันก็เชื่อมต่อกันแล้วนะครับทันสมัยมากๆมีระบบนำทางให้นะฮะมีระบบ Toyota T Connect มาให้นะฮะตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับผมไม่ได้ธรรมดาเลยนะมีการเชื่อมต่อไร้สายต่างๆนานาอย่าง ตัว Wi-Fi Direct นะครับหรือว่าจะเป็นการ cast หน้าจอขึ้นหน้าจอวิทยุก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมระบบปรับอากาศนะครับเป็นแบบDual Zone นะเป็นดิจิตอล Dual Zone นะฮะสามารถเปิดออโต้ได้หรือว่าเปิดอัตโนมัติได้ตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมถัดลงมาจากเครื่องปรับอากาศเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่ของวางแก้วน้ำนะในช่องวางแก้วน้ำจะมีไฟส่องสว่างให้นะฮะเป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่ให้ในเฉพาะรุ่นไฮบริดเท่านั้นนะครับผมมันจะมีไฟเรืองๆนะฮะในหลุมวางแก้วเนี่ยนะครับบ่งบอกว่าตรงนี้คือหลุมวางแก้วนะแล้วก็คันเกียร์เนี่ยหัวเกียร์ก็จะเป็นแบบสแตนเลสนะเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็หุ้มด้วยหนังมาเนาะเป็นเกียร์ eCVT นะมันจะไม่เหมือนกับตัวเบนซินนะอันนี้จะมีตำแหน่งของเกียร์ B มาให้นะครับผมเกียร์ B เนี่ยเป็นการขับด้วยรอบสูงนะฮะเอาไว้ขึ้นเขาลงเขาแล้วพวกนี้นะตำแหน่งเกียร์ B นะฮะแล้วก็จะมีการ recharge เข้าเอาไฟฟ้าเนี่ยเข้าแบตเตอรี่นะครับผมเกียร์ B เนี่ยจะชาร์จไฟได้เยอะที่สุดในตำแหน่งเกียร์ทุกเกียร์เนาะแล้วก็เบรกมือเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮมาฮะมีออโต้โฮมาให้มี EV Mode มาให้สำหรับรุ่นไฮบริดเท่านั้นนะครับ EV Mode ก็จะเน้นประหยัดพลังงานเน้นระบบไฟฟ้าเป็นหลักเนาะมีระบบกันลื่นไถล Traction Control VSC นะครับคันนี้มีมาให้ถือว่าดีมากๆนะแล้วก็หลุมวางแก้วน้ำอีกหนึ่งตำแหน่งการตกแต่งคอนโซลกลางเนี่ยก็จะเป็นสีดำ Piano Black นะครับแล้วก็ในส่วนของคอนโซลวิทยุก็จะเป็นสีดำ Piano Black ด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่พักแขนเป็นยางบุนุ่มมานะครับด้านในที่พักแขนเนี่ยก็จะมีปลั๊กชาร์จไฟให้ 1ตำแหน่งนะฮะ1ตำแหน่งเท่านั้นนะครับเก๊ก็ใส่ของได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมมันจะเป็นแบบยาวๆแล้วก็ไม่ลึกมากนะประมาณนี้นะครับผมอ่ะสำหรับรุ่นไฮบริดนะครับออปชันที่ได้แจ้งไปก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเบนซินนะครับผมว่าไอ้เครื่องยนต์เบนซินเนี่ยฟังก์ชันอะไรที่มันหายไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามไปที่เครื่องยนต์เบนซินครับ เราก็มาอยู่ในเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมคันนี้คันสีดำเนาะราคาอยู่ที่ 740,000 บาทนะครับผมความแตกต่างนะครับผมเห็นได้ชัดเลยนะความแตกต่างคือพวงมาลัยเนี่ยไอ้พวกปุ่มแจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้าเนี่ยหายไปนะครับหายไปนะระบบ Cruise Control เนี่ยก็จะเป็นแบบ Cruise Control ธรรมดานะฮะไม่มีเรดาร์ด้านหน้าเนาะก็คือต้องตั้งค่าเองนะฮะแต่ว่ามีปุ่มรีซูมมาให้นะเวลาเราเผลอเหยียบเบรก Cruise Control หลุดจากการทำงานเนี่ยเราต้องการเซตให้มันเป็นความเร็วที่เราตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้เราก็กดรีซูมได้นะตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆพวงมาลัยวัสดุเดียวกันคือหุ้มหนัง3ก้านตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black นะครับฝั่งซ้ายก็จะมี multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์ให้นะส่วนด้านขวาเนี่ยปุ่มมันก็จะลดน้อยถอยลงไปนะก็เหลือแค่การปรับหน้าจอ Multi Information Display ให้เท่านั้นนะฮะก็ดูข้อมูลการขับขี่อัตราการกินน้ำมันให้นะครับประมาณนี้เนาะในส่วนของไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าออโต้แบบเดียวกันนะแต่ไม่มีปรับสูงต่ำให้อัตโนมัตินะครับตรงนี้คุณต้องปรับสูงต่ำเองเนาะก็ไม่ถือว่าโดนลดออปชันลงไปนะส่วนที่ปัดน้ำฝนนะครับที่ปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบ manual ธรรมดาเป็นแบบหน่วงเวลาเฉยๆไม่มีออโต้นะเซ็นเซอร์ด้านบนเนี่ยก็จะไม่มีแล้วเห็นป่ะตุ้มๆมันจะหายไปนะฮะกระจกมองหลังก็เป็นแบบก้านตัดแสงธรรมดาไม่มีระบบออโต้นะครับผมส่วนที่กระจกบังแดดเนี่ยไฟส่องแต่งหน้าก็จะไม่มีแล้วนะฮะคุณจะสังเกตได้นะอันนี้คือฟังก์ชันที่โดนถอดออกไปนะในรุ่น 1.8 MID นะครับผมถัดลงมาจากด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล่นนะฮะฟอนต์เครื่องเล่นรูปทรงจะเหมือนกันนะคุณสังเกตได้นะฟอนต์เครื่องเล่นรูปทรงเดียวกันรูปทรงเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีระบบ Toyota T-Connect นะฮะแล้วก็ไม่มีระบบนำทางด้วยนะ DVD ทั่วไปหน้าจอสัมผัสนะฮะคุณสามารถที่จะแตะNFC ได้เช่นเดียวกันนะแต่ละฟังก์ชันการใช้งานจะคล้ายๆกันคือสามารถที่จะเชื่อมต่อโทรศัพท์ไร้สายได้นะฮะอย่างแคชหน้าจออะไรพวกนี้ยังทำได้อยู่นะครับในส่วนของระบบปรับอากาศนะฮะเป็นแบบ Dual Zone แบบเดียวกันเลยนะครับแบบเดียวกันนะฮะปรับแยกอิสระซ้ายขวานะครับหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะการตกแต่งก็จะเป็นสีดำ Piano Black เหมือนกันวัสดุคอนโซลหน้าเหมือนกันนะเป็นหนังตัดเย็บด้วยด้ายจริงเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เขาไม่ได้ลด วัสดุลงนะ ไม่ได้ลดเกรดวัสดุลง วัสดุเหมือนกันนะครับทีนี้ถัดลงมาจากแอร์เนี่ยก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะครับผมช่องวางแก้วน้ำไม่มีไฟนะ ไม่มีไฟเรืองๆแบบตัวไฮบริดนะครับผมเครื่องยนต์เบนซินจะเป็นแบบธรรมดาเลยเป็นพลาสติกเฉยๆ ไม่มีไฟส่องสว่างเนาะหัวเกียร์วัสดุเดียวกันคือเป็นสแตนเลสเงาๆนะครับตกแต่งด้วยหนังแล้วก็เป็นถุงหนังตัดเย็บมานะฮะ เกียร์จะเป็น Super CVTI 7 Speed นะครับผมก็จะมี manual mode ให้ใช้นะฮะ สามารถปรับบวกลบได้นะฮะ ตำแหน่งเกียร์ B จะไม่มี จะไม่เหมือนกันนะ ในตัวไฮบริดเนี่ยจะใช้ eCVT นะครับ มันจะมีตำแหน่งเกียร์ B ให้นะ แต่ว่าในเบนซินเนี่ยมันจะเป็น CVTI แบบ 7 Speed นะฮะ จะมีโหมด manual mode ให้นะครับผม ปรับบวกลบเอง เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า มีออโต้โฮให้เช่นเดียวกันนะฮะ มีระบบการลื่นไถลเช่นเดียวกัน EV mode ไม่มีนะครับสำหรับรุ่นเบนซินเนาะ เพราะว่ามันไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้าไงนะฮะ ก็โดนถอดออกเนาะ มีหลุมวางแก้วน้ำ1ตำแหน่งตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้านในก็จะมีปลั๊กชาร์จแบตแบบเดียวกันนะฮะ เหมือนกันทุกอย่างนะครับผม ต่างกันที่ฟังก์ชันที่ผมแจ้งไปนั่นแหละนะ ระบบรักษาความปลอดภัยแบบว่าทันสมัยหน่อยจะไม่มีในรุ่นเบนซินธรรมดานะครับผม ในส่วนของเบาะนั่งเนี่ยเป็นวัสดุเดียวกันคือหนังนะฮะ ปรับด้วยมือเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า ฟังก์ชันที่ได้มาแบบเดียวกันก็คือที่ดันหลังสำหรับคนขับนะฮะ มีปุ่มสวิตช์ดันหลังให้สำหรับฝั่งคนขับเท่านั้นนะ คนนั่งด้านข้างก็จะไม่มีนะครับผม แล้วก็พื้นฐานที่มีนะฮะ กระจกไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นขึ้นลงออโต้ทั้ง 4 บานนะฮะ กระจกมองข้างปรับพับเก็บอัตโนมัติเป็นแบบไฟฟ้านะครับผม ตรงนี้มีมาให้ทั้งเบนซินและไฮบริดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างที่แจ้งไปนั่นแหละ ระบบ พวกเทคโนโลยีใหม่ๆ จะไม่มีในรุ่นเบนซินเนาะ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวออกไปสรุปกันด้านนอกครับ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่น High ตัวท็อปสุดกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 MID นะฮะคือตัวท็อปสุดของเบนซินนั่นเองนะครับผมสิ่งที่แตกต่างกันอย่างมากเลยก็คือระบบรักษาความปลอดภัยนะฮะที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับผมอย่างพวกเรดาร์ cruise control นะฮะระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน ระบบแจ้งเตือนความเหนื่อยล้าคนขับนะฮะระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา ระบบแจ้งเตือนขณะถอยจอด แจ้งเตือนออกเลนนะฮะจะมีเฉพาะในรุ่น Hybrid High เท่านั้น แต่สำหรับรุ่นเบนซิน 1.8 MID เนี่ยจะไม่มีนะครับ อย่างด้านนอกเนี่ยไฟหน้าก็จะมีความแตกต่างกันนะฮะไฮบริดจะได้เป็นไฟแบบ Full LED เลยนะฮะมีไฟ Daytime แบบ Light Guiding นะฮะตรงนี้มีเฉพาะในไฮบริดนะครับผมแต่ว่าเบนซินเนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับเป็นโคมโปรเจคเตอร์แต่ว่าเป็นหลอดฮาโลเจนตรงนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูนะสำหรับภายนอกนะแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยรุ่นไฮบริดยังมีระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยเบนซินรุ่น MID ไม่มีนะครับผมเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆนะโตโยต้าเหมือนกับบังคับให้ซื้อตัวท็อปเท่านั้นนะในราคาที่ต่างกันพอสมควรคือ 100,000 บาทนะผมตรงนี้คุณลูกค้าก็ลองชั่งใจดูนะครับว่าอยากได้เทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะระบบรักษาความปลอดภัยดีๆนะครับผมคุณก็ต้องมาเล่นไฮบริดแต่ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้ คุณมั่นใจในฝีมือการขับขี่ของตัวเองอยู่แล้วนะฮะระบบรักษาความปลอดภัยที่ทันสมัยเราไม่ต้องการใช้ 1.8 MID เนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งาน เพราะว่าระบบรักษาความปลอดภัยพื้นฐานมีมาให้ครบเลยถุงลมมี 7 ลูกนะฮะระบบเบรกอะไรต่างๆ มีมาให้ครบ ระบบการลื่นไถล VSC Traction Control มีมาให้นะครับผมไม่ได้ต่างกันเยอะนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์เบนซินเนี่ยแรงม้าเนี่ยจะสูงกว่าตัวไฮบริดนะแต่ว่าอัตราการบริโภคน้ำมันของเบนซินมันจะสูงกว่าเท่านั้นเองนะครับผมก็ลองชั่งใจดูนะสำหรับ 2 คันนี้นะฮะ 1.8 ไฮบริดรุ่น High ปี 2018 จด 2019 ราคาอยู่ที่ 830,000 บาทนะครับ เลขไมล์ 53,000 กับคันนี้นะฮะ 1.8 MID เครื่องยนต์เบนซินนะ ปีโมเดล 2018 เช่นเดียวกันเลขไมล์ 50,000 ราคาอยู่ที่ 740,000 บาท ต่างกันประมาณแสนหนึ่งนะ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะสำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่ 0901011019 หรือจะแวะมาชมคันจริงได้ที่โชว์รูม54นิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ